หินดำเงาสวยๆลงเรือใหม่ๆ ที่นี่เลยครับมีทั้งไซส์เล็ก ไซส์กลางไซส์ใหญ่ สวยแบบไหนมาดูกันเลยครับนี่คือไซส์เล็กนะ ดูกันเลยครับดูสดๆเลยนะ สวยๆเลยงานพรีเมียมสุดๆดูตัวนี้ครับไซส์กลาง ไซส์กลางตัวนี้อยู่ที่ สองถึงสามเซนติเมตรนี่ มาใหม่ๆเลยครับแต่งบ้านแต่งสวนโรยได้หมดเลย กระถางทางเดินแต่งบ้านคาเฟ่ ได้บรรยากาศสุดๆท่านที่กำลังมองหาอยู่มาที่นี่เลยครับไม่ผิดหวังแน่นอนครับไซส์ใหญ่ถุงแบบนี้เลยครับห้ากิโลนี่แสงส่องมานี่สะท้อนสวยงามมากเลยครับที่นี่มีสต็อกแน่นมากเลยครับท่านที่อยากใช้งานท่านที่อยากนำไปวางหน้าร้านเพิ่มโอกาสการขายได้หมดเลยสนใจติดต่อได้เลยครับ